สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ ชวนFood Car นะครับเหมือนเดิมเช้านี้ก็แดดออกแรงๆแล้วนะครับ ประมาณแดดประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับ วันนี้ครับนี่ ในตลาดจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นมาสายแนวขนมหวานมานะครับ ผมเป็นขนมปังไส้ครีมนะครับ ข้างบนดูเหมือนจะเป็น อะไรนะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับผมว่ามองเหมือนเป็นมัดเมโล่นะเดี๋ยวผมจะลองดู แกะกันสดๆนะครับ นี่นะครับผมอ่าเห็นไหม นี่นะครับ ก็จะเป็นแนวนี้เหมือนมัดเมโล่นะนิ่มๆอ่าใช่เลยครับมัดเมโล่ อ่ามาลองดูครับ ยังไงดี อ่ะ เต็มปากเต็มคำ เป็นครีมจริงครับขนมปังครีมอร่อยนะ หวานหวานหอมครีมมีเนยนะครับเป็นขนมปังทาเนย นี่เห็นไหม เนยอยู่ด้านล่างนะครับผม บนมัดเมโล่นิ่มดีครับ อีกสักคำ อืม อืม